ป่าในตันเมื่อกี้นะ
ต่อไปเป็นการล่าหนูครับ ไหน
เอา
นี่ครับหนูมากินมันกินฟักทอง
ไหนเมื่อกี้ จมอันนี้ตัน
ระวังมันกัดเด้อ
นี่เตะบุญนันรอยมันกิน
นี่ตรงนี้รูใหญ่
น้อยน้อยโดโดโดเห็นรังมันแล้ว
เห็นแล้ว
ไหนตัวใหญ่ไหมไหนลูกเมื่อกี้ตัว
นี่น่ะลูกมัน เอาเลยโด
ไหนลูก
ตัวเลย
โอ้โห้
โอ ย
อ้วนๆเลย
ได้ไหมได้ไหม
ได้ลูกมาแล้ว
อีกรูนะแม่งรูใหญ่เลย
เราไว้แม่มันโผล่มา
มันเพิ่งคลอดเต้า
แม่มันต้องอยู่แล้วแม่มันต้องอยู่แล้ว
ยังไงจ้านะไม่ปูดู
ทางนู้นทางนู้นไปทางนู้น
ตรงนี้เองเนาะ
อ๋อนู่นนู่นนู่น
ก๊อปได้ยังตัน
เพิ่งคลอดเหมือนกัน
พี่นิวลองไปขุดดูรูตรงนู้นเหรอ
เพิ่งคลอดมันจะ
เอาไปให้เจ้าปุ้ยเลี้ยงนะหนูในท่อนะ
ให้คนนี้
มันซองว่ะนี่ตัน ขึ้นไปทางนี้แหละ ยิงตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันโผล่อีก
รูใหญ่เลย
ออกให้ตานันขุดดีกว่าโอ้เสียมขนาดนั้นมาขุดพอรำคาญกระเทิน พี่นิวถอยก่อนให้ปูนันขุด
นี่มาดู
ยังอยู่
ถือออกถือเสียมออกก่อนลูก
รูนี้
ถือออกก่อนถือให้ถือ เดี๋ยวหลุดวางไว้แล้วก็ไถมาเหยียบแล้วเสียหายเขาอีก เถียมพอกระเทินถอยก่อนดิลูกถอยใกล้ๆถอยใกล้พี่โดถอยใกล้ๆออกไปห่างประมาณสักเมตร2 เมตรถอยอีก
ไอ้ตรงนี้ตันตรงนี้บ่นี่ตันเมื่อกี้
นั่นนะครับ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ถอยอีกพี่นิวถอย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 ใกล้ๆเดี๋ยวมันโดนด้ามจอบน่ะ
โอ้
โอ้มัน
มันโอ้มันแหล่งอาหารชั้นดีเลยนี่
ไอ้โด
มันก็ขุดรูตาม
นี่อยู่ไกลเลยไม่รู้จะไปทางไหน
โคตรน่ารักอ่ะ
มันไปเชื่อมต่อทางนู้นละมั้งนน
ไปทางนู้นเลย
พี่ภูปิดไว้ปิดไว้ปิดรูมันไว้
มีปะ เริ่มมีของนั้นต่อ
มันเริ่มมีผล
อ่ะ
พี่นิวได้หนูแล้วนี่ ทั้งน่าสงสารทั้งไม่รู้จะพูดยังไงทั้งน่าเบื่อมัน
ว้ายมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ทั้งหน้าสงสารทั้งหน้าเบื่อ
อ่ะโด
ไม่
ไม่เขาจะถือเสียงไอ้โด
ไม่ ไม่
เสียง
ไม่
จบ
ไม่มีใครเอาเหรอ
ไปทางไหนต่อ
เอาเสียมมาให้
เฮ้ย
เดี๋ยวลูกมันกี่ตัวเมื่อกี้อันนี้ตัน
ส
สองตัวบ่
องตัว
ดู โดน
นู่น
เสียมลง ขาดไหมอันนี้ตัน
โดนนิดเดียว
ไหนไม่
โดนเสียม
ดูเนาะ
ขาด มันไม่โดน
โดนนิดนึง
นอนนิ่งเลย
โอ้ตัวอ้วนว่าแรง
นอนนิ่งเลย
สามตัวละ พี่พัวไปทอดเด้อ <laughs> จอบเลย
พี่โดพี่โดดูพากันอยู่นิ่งเลย อู้โดมัน
หัวมัน
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปแล้ว
พอจะขุดมันก็ไม่เจอเลย พอจะเอามา
สุดแล้วบ่ครับ
ไม่มีรูเลย
หมาต้องให้
ตอนนี้มันดื้อมันเจ็บนะเนี่ย